ทำเรื่องเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้โดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์คุณจะต้องทำให้สำเร็จก่อนที่คุณจะจากโลกนี้ไป อันดับแรกเลย เพิ่มโอกาสบรรลุเป้าหมายถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยการเขียนเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถจับต้องได้ อันดับสองคือแบ่งปันเป้าหมายให้กับบุคคลอื่นข้างเคียง นี่คือการประกาศ การประกาศนะครับ คือการสร้างคอมมิตเมนต์ สร้างพันธะที่คุณจะต้องทำไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ อันดับที่สาม ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง อย่าหยุดทำ เมื่อล้มเหลวหรือผิดพลาดไปลองลุกขึ้นแล้วทำใหม่ คุณจะต้องอดทนกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เพราะว่าคนหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาไม่อดทน และเขาไม่มีความตั้งใจมากเพียงพอ อันดับสี่ เป้าหมายของคุณจะต้องยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำมันอย่างทุกวันอย่างมีพลัง ถ้าเกิดเป้าหมายที่เราที่ตั้งเอาไว้มันเล็กน้อยเกินไป มันจะไม่เกิดพลังงานที่ดีที่จะกระตุ้นให้เราตื่นขึ้นมาทำมันทุกวันทุกเช้าไป อันดับที่ห้า การเป็นผู้ให้เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีใครสามารถแย่งชิงเราได้ และเป็นสินทรัพย์เชิงบวกที่จะสามารถต่อยอดต่อไปในโลกใบนี้ได้อย่างมีพลัง และเนี่ยครับคือสิ่งที่เราสามารถที่จะสร้างให้เป็นไปได้ในชีวิตเรา จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ